ทักทายจากสะใภ้บ้านนอกสวีเดนค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์รัวๆจากลูกชายค่ะ ว่าอยากทานแพนเค้ก คุณเป็นแม่จะเฉยได้ยังไง จัดไปตามออเดอร์สิคะ แพนเค้กเป็นขนมหรือของว่างที่ทานเล่นแล้วก็อร่อยนะคะ เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบด้วยค่ะ คนสวีเดนจะนิยมรับประทานแพนเค้กมากค่ะ ส่วนผสมก็จะมีขึ้นหน้าจอนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำ ทำง่ายแนะนำเลยค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี หลังจากที่ผสมส่วนผสมเข้ากันให้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็เทเนยลงไปในกระทะนะคะ การดูว่าเนยร้อนได้ที่หรือยังให้ดูจากฟองเนยที่ขึ้นนะคะ แล้วเนยจะเริ่มใสค่ะ หลังจากที่กระทะร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักแป้งลงไป 1 ทัพพีใหญ่ค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ 2 นาทีกลับด้านค่ะ ดูว่าแผ่นแป้งเหลืองได้ที่ก็ตักใส่จานทิ้งเอาไว้นะคะ ทำแบบนี้วนไปจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เห็นแล้วทำได้ง่ายมากค่ะ เห็นไหมเริ่มเป็นชั้นสูงแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ แป้งที่เราทำเอาไว้ เสร็จแล้วมาดูวิธีการกินของคนสวีเดนกันค่ะ ว่าเขารับประทานแพนเค้กกันแบบไหน คนที่นี่เขาจะรับประทานแพนเค้กกับแยมนะคะ แล้วนี่ก็คือแยมลูกพรุนหรือแยมพลุมมอนที่เราทำเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ถึงเวลาได้เอามาใช้งานแล้วค่ะ ตักแยมใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ได้ที่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนแล้วก็ตัดพอดีคำนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยถูกใจ รับประทานแพนเค้กด้วยกันค่ะ ถ้าได้ทานแล้วจะติดใจนะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกการ support ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บาย